คือตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงแสนนะครับ อยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำ แล้วก็สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ของสามประเทศมาชนกันนั่นคือไทยลาวแล้วก็พม่า แล้วก็มีปัญหาเรื่องของยาเสพติดพวกฝิ่นพวกเฮโรอีน วันนี้เราโชคดีนะครับ ตรงนี้เป็น พิพิธภัณฑ์บ้านฝิ่น ซึ่งเขาเปิดให้เข้าไปชม ปกติแล้วเขาไม่เปิดวันอาทิตย์ วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นพิเศษ ในนี้จะมีประวัติของการเกิดของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ แล้วก็มีวิธีเกี่ยวกับขั้นตอนเกี่ยวกับฝิ่นทั้งหมดเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู วันนี้โชคดีมากที่เราได้เจอนะครับ
เรากำลังจะเข้าไปนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์บ้านฝิ่น นี่คือบรรยากาศข้างหน้าร้าน แต่แรกต้องทำการเสียค่าบริการก่อน
คนละห้าสิบบาทครับ
คนละห้าสิบบาท
คนละห้าสิบบาท
คนละห้าสิบบาท มีนะครับ มีของที่ระลึกขายเต็มไปหมดเลย นะครับ มีเหรียญพงเหรียญพระ มีของที่ระลึก ขายอยู่ข้างหน้าร้านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปต้องทำการเสียเงินก่อนนะครับ ค่าเข้าชมคนละห้าสิบบาท จ่ายตรงนี้แล้วการ เดินเข้าไปข้างใน เดินข้างในตรงนี้เลย ได้คนละใบ นะครับคนละใบคนละใบ
นี่เป็นภายในของพิพิธภัณฑ์ ฝิ่นนะครับ ตอนนี้เขาจะมีบอก จริงๆฝิ่นมีอยู่ทุกภาคนะครับ สามารถปลูกได้ทุกภาคแต่เรารู้ดีเฉพาะตรงนี้เฉยๆคือตรงนี้ มากที่สุดในเชียงรายที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็มีที่ประเทศลาว เรามีพม่า แล้วก็มีกัมพูชา ก็ปลูกฝิ่นได้ แต่เราก็ ไม่ไม่เคยรู้เลยเวียดนามก็ปลูกก็ปลูกนะครับ
เดินต่อไปเลยนะครับนี่คือบรรยากาศข้างใน มีต้นฝิ่นจำลองด้วยครับใหญ่มากข้างบนหัว
อันนี้ก็คือ ดอกฝิ่นจำลอง อันนี้คือดอกฝิ่นจำลองที่เขาจำลองให้เราดูว่ามันเกิดขึ้นยังไง
ดอกฝิ่นจำลองอย่างนี้ครับ
ว่า พิษร้ายแรงมาก อันนี้ก็คือฝิ่นแล้วก็เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์การเสกฝิ่นการกรีดฝิ่นนะครับเพราะว่าฝิ่นเขาต้องกรีดอย่างนี้ เขาต้องกรีดอย่างนี้นะครับ แล้วกรีดอย่างนี้มันเป็นยางออกมาเนี่ยเขาก็จะเก็บยางนี้ไปนะครับแล้วก็ไปรวมๆกันแล้วก็ไปอบอีกทีหนึ่ง
ตัวนี้เห็นชัด
อ่าตัวนี้จะเห็นชัดเดี๋ยวเป็นยางฝิ่นอย่างนี้ พอกรีดเสร็จปั๊บยางก็จะเป็นแบบนี้
เมื่อทิ้งไว้ข้ามคืนยางจะเปลี่ยนเป็นสีดำเรียกว่าฝิ่นดิบ
อ่า เป็นฝิ่นดิบ สามารถฆ่าคนได้นิดเดียวก็ตายได้นะเอาฝิ่นไป ใส่ลูกดอกยาพิษเนี่ยนิดเดียวช้างตายนะครับสมัยก่อนเขาก็ทำนี่คืออุปกรณ์ต่างๆเริ่มตั้งแต่การปลูกนะครับวิดีโอเริ่มตั้งแต่การปลูกจนกระทั่งถึงการเก็บการเกี่ยวการเป็นฝิ่นยังไงเดี๋ยวก็ยืนดู
อันนี้คือ อะไรครับอันนี้คือที่อุปกรณ์กรีดฝิ่น อ๋อนี่ที่กลัดฝิ่นก็มีครับ กลัดฝิ่น อันนี้มีดที่เขาใช้กรีด
เข้ามาในห้องนี้ก็จะเห็น บรรยากาศจำลองของฝิ่นเวลามันออกดอกเต็มภูเขาอ่ะมันจะเป็นยังไงอันนี้คือความสวยงามของดอกฝิ่น ซึ่งเป็นเป็นความจริงสมัยก่อนเขาก็ปลูกอย่างนี้ นะครับ ก็จะเต็มภูเขาไปหมด บรรยากาศจำลองของคนเผ่าม้งหรือกะเหรี่ยงหรือชาวเขาที่เขาติดฝิ่นเขาก็จะไม่ทำมาหากินอะไรเขาก็จะเสพฝิ่นอยู่อย่างนี้ แล้วก็นอนอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย
ตาไม่หลับเลยครับเนี่ย
เป็นหลักผู้หญิงก็จะออกไปทำมาหากินผู้ชายก็จะเสพฝิ่นอยู่อย่างนี้นะครับทั้งวันทั้งคืนไม่ทำอะไร
อันนี้คืออะไรครับอันนี้
อันนี้ก็คือ เวลาเขาเอาดอกฝิ่นมาเอามาตากแห้ง ไม่มีอะไรนะครับแถวนี้ไม่มีอะไรก็จะเป็น เกี่ยวกับกิจกรรมของการปลูกฝิ่นตั้งแต่เดือนมกราคม ไปถึงธันวาคมก็คือในหนึ่งปีในรอบปีนี่เขาทำอะไรบ้างที่เกี่ยวกับฝิ่นมีมันความจริงฝิ่นเขามีประเพณีของเขาเหมือนกันเหมือนกับคนปลูกข้าวข้างล่าง เขามีประเพณีว่า อาคานะ อาคาเขาทำอะไร ไปจนสุดธันวาคมแล้วก็มงอ่ะมงอ่ะ หรือแมวอ่ะเขาทำอะไรตั้งแต่มกราไปจนกระทั่งถึงธันวานะครับแล้วก็มีเมียนมามีลีซูมีลาหูมีลัวมีขินมีขมุมีกะเหรี่ยง อันนี้ก็คือกิจกรรมของ ของชนเผ่าทั้งหมดว่าตั้งแต่เดือนต้นเดือนต้นปีจนถึงปลายปีเขาทำอะไรบ้างแล้วก็มาดูนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ วัฒนธรรมในการซื้อขายของฝิ่นนะครับ การซื้อขายของฝิ่นมันมีมาแต่โบราณแล้วก็จะมีการชั่งการตวงการวัดว่า ซื้อยังไงขายยังไงปริมาณเท่าไหร่เขาก็จะมีสเกลบอกเป็นตาชั่งนะครับเขาเอาขึ้นชั่งแล้วก็ ตัวพวกนี้ก็คือแทนแทนราคาของฝิ่นทั้งหมดเขาจะมีราคาของเขาบอก อ่าอันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการสูบฝิ่นเก็บฝิ่นเวลาซื้อไปเขาเก็บไว้ตรงไหนบ้างเหมือนกับ อ่าขันหมากบ้านเราเนี่ยเหมือนกับคนโบราณเขาจะเก็บฝิ่นเก็บไว้นะครับเผ่ามงเผ่าอะไรที่ชอบเล่นกีตาร์เขาจะเก็บแล้วก็เปิดออกมาก็จะมีฝิ่นในนั้น เขาเก็บฝิ่นของเขาเอาไว้เนี่ยนี่เห็นไหมครับเขาเก็บเอาไว้อันนี้คือที่เก็บฝิ่นนะ เป็นคล้ายๆกับของเก็บฝิ่นอันนี้ก็คือสเกลในการชั่งเอาเวลาเขาแพ็คฝิ่นขายเขาจะแพ็คเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเอามาขึ้นชั่งไปชั่งขายอันนี้ก็คือหน่วยชั่งวัดว่า ถ้าได้ประมาณเหมือนตัวนี้แหละราคาเท่าไหร่อันนี้ก็จะคือน้ำหนักที่เขาใช้ชั่งฝิ่นกัน ว่าถ้าชั่งได้ถึงตัวนี้ก็คือราคาเท่าไหร่ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือก้อนฝิ่นที่เขาจะเอามาชั่ง อันนี้คือตาชั่งคือความจริงการขายฝิ่นมันมันเยอะมาก ประเทศจีนประเทศไทยอย่างเงี้ยเยอะเยอะนะครับ ซื้อใช่ ในกรณีที่คนที่ฐานะยากจนจะซื้อฝิ่นก็มีตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับตั้งแต่เล็กๆว่าเราจะซื้อขนาดไหนไล่สเกลมาเรามีเงินเท่าไหร่ไล่มาไล่มาเศรษฐีซื้อเท่าไหร่ ยิ่งกว่าเศรษฐีซื้อเท่าไหร่นะฮะยิ่งกว่าเศรษฐีซื้อราชาซื้อเนี่ยราชาซื้อ ราชาซื้อฝิ่นซื้อได้ขนาดไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่กำลังทรัพย์ที่เราจะซื้อได้ดังนั้นการซื้อขายฝิ่นมันไม่ใช่ธรรมดามันไม่ใช่เหมือนที่เราคิดเอาไว้มัน มันมีธุรกิจ เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ฝิ่นจริงๆก็มีประโยชน์ มันใช้ในการแก้ปวด เวลาเขาเจ็บป่วยอ่ะสมัยโบราณเขาไม่มีหมอเขาก็ใช้ฝิ่นนะครับ
ตอนนี้เราจะมาดูทองคำนะครับ ทองคำ เป็นเป็นเป้งทองคำเราจะใช้แว่นขยายในการส่อง ตอนส่องดูเป็นยังไงฮะตอนส่อง
ลองดูสิ
เราจะส่องดูครับใช้แว่นขยายในการส่อง ยังเล็กนะฮะอันนี้ไม่ใส่แว่นขยายส่วนนี้คือใส่แว่นขยาย แต่เราไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเพราะว่ากล้องของเราสามารถขยายได้อยู่แล้วเราไม่ซื้อก็ได้เลย
ทองคำ
นี่คือทองคำ นะครับ นี่คือทองคำ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะครับ เยอะแยะเลย ชาวต่างชาติต่างชาตินะครับ
อันนี้ก็คือ คือตะเกียงสูบฝิ่นอ่ามันเป็นตะเกียงสูบฝิ่นเพราะว่ามันจะมีลักษณะของการจุดไฟนะครับแล้วก็คือเวลาเขาดูดฝิ่นจะต้องมีไฟตลอดมันจะต้องมีตะเกียงอย่างนี้ตลอดเพื่อที่จะดูดควันเข้าไป ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า opium lamp opium lamp เนี่ยอันนั้นเห็นไหมนี่คือตะเกียงสูบฝิ่น เวลาเขาสูบฝิ่นเขาก็จะจุดไฟตลอดเวลาอันนี้ก็มีหลายแบบว่าตั้งแต่ของกษัตริย์ตั้งแต่ของผู้นำจนกระทั่งถึงของคนที่มีฐานะยากจน บางของบางอันก็เป็นทองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ เพราะว่าไม้มันจะอ่าเห็นไหมเป็นหยกก็มีนะครับ ของกษัตริย์เป็นหยกก็มีเป็นหยกขาวก็มี เป็นหยกก็มีเป็นทองคำก็มีนะ อย่างนี้เป็นหยกนะครับ ดังนั้นการสูบฝิ่นเนี่ยก็คือมีมา มีมานานมากแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์กันเลยเห็นไหมเต็มไปหมด หลายแบบ มีมีการดีไซน์หลายอย่าง
นะครับ ออกเทียมพินโลก หยกแท้ๆเลย
อันนี้เป็นหมอนนอนสูบฝิ่นหมอน
นี่เป็นหมอนนะครับหมอนสมัยก่อนนุ่มไหมฮะเนี่ย น่าจะไม่นุ่มเพราะว่า
หมอนนอนสูบฝิ่น
เป็นหมอน หมอนหิน
เอารองหัว
หมอนหินนะฮะหมอนนอนสูบฝิ่น
อันนี้อะไร เสืออ๋อเสือนอนสูบฝิ่น
อันนี้ก็คือเสื่อ
เสือนอนสูบฝิ่น
เสื่อนอนสูบฝิ่น ก็มา มาอยู่ที่คุกจำลองนะครับ เอฟเฟกต์ โทษของฝิ่นนะฮะเนี่ยโทษของฝิ่น ใครสูบแล้วต้องมานั่งอย่างนี้นะฮะกับห้องส้วม
ขายขาย
อยู่ข้างใน นะครับ
จำคุกไม่เกินหนึ่งปีสองปีสิบปี
อ่า อันนี้คือข้อหา อัตราโทษ ใคร ที่สูบฝิ่นนะ ต้องเจอ นะครับ คือ จำลองนะครับการจำลอง ความเชื่อเกี่ยวกับปลาบึก นะฮะปลาบึกแม่น้ำโขง เรือ กับปลาบึก ชั้นบนนะครับชั้นบนพิพิธภัณฑ์ มีการนับถือผี ผีต่างๆครับ นี่ มีผี ผีรองเท้าด้วย รองเท้าเหมือน ผี
จีน
ผีจีนกระโดดอ่ะ ผีดิบผีดิบ
จุดจีน
รองเท้าผีดิบจีน นะครับ เนี่ย มีเสื้อ มุมนี้น่าสยองขวัญแล้วนี้นะ มีหุ่นจำลอง คนใส่เสื้อนะครับ มีกุมารทอง นี่เป็นมุมข้างบน มี การแต่งเสื้อของชาวอาขา อีก็ นะครับ มี การแต่งกายของลีซอ ลีซู ครับ ทางออกไปนะครับที่ชมเสร็จแล้วก็ เดินทางออกไป ชาวต่างชาติเยอะเลย
De
ข้างใน
La façon à couler l'opium, c'est allongé. Ah, sur que la natte en bambou tressée ah, ou en argent tressé sur mes riches. Et l'oreiller sur la tête, c'est en bois ah, ou en peau ah, ou en peau ah, de d'animal, de vache. C'est sûr, hein, dormir sur que la peau d'animal ou euh, le bois ou porcelaine. Mais après avoir fumé ou que sentir que vous êtes en train de dormir sur le nuage. Ah, l'oreiller devient comme la
คนเข้ามาชมเยอะมากเลยนะครับ คนเข้ามาชมเยอะมากเลยโดยเฉพาะคนต่างชาติ นะครับ เยอะมากเลย
Α, γουστάρω, αυτά είναι για μένα, ρε.
นั่นแหละเด้อ
Αυτά είναι για μένα, ρε παιδί. Α, πάω να αράξω εκεί. Σε κάτι έργα παλιά κινέζικα τα γράφουν εδώ.
นี่เราอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำ สองคำนะครับสามเหลี่ยมทองคำนะครับสามเหลี่ยมทองคำ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ เราจะเห็นด้านโน้นนะครับ มันจะมีเกาะกลางแม่น้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนั้นอ่ะฝั่งนี้จะเป็นลาวนะครับ แล้วฝั่งนี้ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นคิงโรมันทั้งหมดที่ประเทศจีนมาลงทุนในลาวนะครับเขาก็จะลงทุนทั้งหมดเลย ยิ่งใหญ่มากนะครับ ฝั่งนี้เป็นประเทศลาวแล้วก็เลยจากเกาะกลางถึงฝั่งตรงนั้นที่เราเห็นหลังคานั่นอ่ะ จากยุโรปแถวนี้ขึ้นไปอินเดียยุโรปจะมาหมดนะครับ มาที่นี่หมด ดังนั้นน่ะ เราจะเห็นว่าแม่น้ำเนี่ยมันจะมีสองสีเราสังเกตเห็นเห็นเอานะครับแล้วมันก็จะไหลมาบรรจบกัน มันเป็นสามเหลี่ยมทองคำ ตรงนี้เป็นจุดที่มองเห็นชัดที่สุด ตอนนี้เราเรานั่งอยู่ร้านอาหารเล็กๆอยู่อยู่ชายฝั่งของแม่น้ำโขง ของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับถ้าเราจะสังเกตเห็นข้างหลังตรงนั้นอ่ะนะนะฮะจะเป็น จะเป็น เขาเรียกว่าคิงโรมัน คิงโรมันก็หมายความว่าชาวจีนเนี่ยมาคว้านซื้อ แล้วก็ลงทุนกับรัฐบาลประเทศลาวทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ สี่ห้า ปีเท่านั้นเอง นะแล้วก็กำลังจะขยายออกไปทั้งหมดเลยเริ่มจากตรงโน้นเลยสามเหลี่ยมทองคำมานะฮะ แล้วก็ข้างในนั้นจะเป็นเศรษฐีจีนทั้งหมดนะใช้เงินหยวนแล้วก็ใช้เงินดอลลาร์เงินไทยแทบไม่ใช้เลยนะครับแล้วก็แทบไม่มีคนคนลาวอยู่ในนั้นเลยนะ คือคือเป็นเมืองของจีนไปเลยถ้าเราสามารถที่จะไปจ่ายค่าธรรมเนียมข้ามฝั่งไปได้ อยู่ด้านซ้ายมือจะมีสำนักงานที่จะทำให้เราเราข้ามฝั่งไปชั่วคราวได้แล้วก็นั่งเรือไปเลยนะครับนั่งเรือไป ในนั้นก็จะมีคาสิโนนะข้างบนนะเป็นโรงแรมนะครับ คืนละ เฉลี่ยแล้วประมาณคืนละ หกพัน บาทต่อคืน นะครับ ดังนั้นก็ต้องแลกเงินหยวนไปพนักงานก็จะพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีนนะสำเนียงจีนแล้วก็เป็นใช้เงินดอลลาร์ทั้งหมด นะครับแล้วก็เงินหยวน ตอนนี้เขากำลังยึดไปหมดแล้วแล้วก็เลยลามไปทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ อีกไม่นานก็จะข้ามมาประเทศไทยถ้ารัฐบาลอ่อนแอ <laughs> เราก็จะข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็ลองรอลุ้นกันเนี่ยตอนนี้กำลังยิ่งใหญ่มากนะครับไม่เสร็จง่ายนะ ตรงนี้จะสร้างคาสิโนเนี่ยสูงเป็นร้อยชั้นเลยนะครับตรงนี้นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับตรงนี้ใหญ่กว่าตรงนั้นอีกตรงนั้นก็เพิ่งจะเปิดมาประมาณปีเดียวเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็ ร้อยยี่สิบชั้นเขากำลังจะสร้างขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือคิงโรมัน เป็นของชาวจีนที่มาซื้อกิจการแล้วก็มาลงทุนกับรัฐบาลลาว เป็นคาสิโนด้วย เป็นอาณาจักรให้เศรษฐีจีนมามาอยู่นะ